อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ โรงเรียนศรัทธาชน ได้ดำเนินการการจัดการเรียนการสอน ปีนี้เป็นปีที่สามอัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยการให้ความ สนใจ นะครับจากพี่น้อง ในทุกส่วนของประเทศส่งบุตรหลานมาเรียนณโรงเรียนแห่งนี้ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่เราทำเป็นห้องนอนให้กับนักเรียนที่มาเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีการศึกษาหน้าเนี่ยตอนนี้เต็มหมดแล้ว เราจุเด็กได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนเท่านั้น จึงเป็นภาระหน้าที่ของคณะผู้บริหารโรงเรียนศรัทธาชน และผมในนามของนะครับผู้อำนวยการของโรงเรียนศรัทธาชนและคณะกรรมการบริหารของโรงเรียนศรัทธาชนจึงอยากเรียนเชิญพี่น้องได้มีส่วนในการทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์ในการสร้างหอพักของโรงเรียนของนักเรียนที่เรียนโรงเรียนศรัทธาชน พี่น้องผู้มีเกียรติครับอาคารนี้มีความสำคัญอย่างไร อาคารนี้สามารถจะจุนักเรียนได้ประมาณสามร้อยคนเด็กนักเรียนศาสนาที่เรียนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นเด็กประจำฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับเรายังขาดทุนทรัพย์อีกจำนวนมากในการที่จะสร้างหอพักให้แล้วเสร็จ นะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมกันบริจาคนี่คือซอดะกอฮ์ยาริยะห์ที่ยิ่งใหญ่อีกประการหนึ่งที่ท่านจะได้มีส่วนร่วมในการให้สถานที่พักแห่งนี้แล้วเสร็จและเป็นที่พักของนักเรียนศาสนาและทุกความดีที่นักเรียนเหล่านี้ได้นำไปสู่การปฏิบัตินำไปสู่การเผยแผ่หรือแม้กระทั่งนำเอาความรู้ที่ได้จากโรงเรียนแห่งนี้ไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมผู้ที่มีส่วนในการสร้างหอพักของโรงเรียนศรัทธาชนก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์และก็สิ่งที่เป็นภาคผลที่เป็นความดีจากอัลเลาะห์ตะอาลาไปด้วยจึงเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง อาคารหอพักของโรงเรียนศรัทธาชนให้แล้วเสร็จครับอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
تعبنا من هذه الدنيا، أتعبتنا ذنوبنا.